ส้มตำรวมมิตรนะคะ ใส่กุ้งด้วยค่ะ มีหน่อไม้ด้วย แซ่บๆ นำกันเด้อ นี่ด้วยค่ะ แคบหมู แคบหมู กุ้ง กุ้งลวกอีกต่างหากนะคะ ผักก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีหน่อไม้ กะหล่ำปลี อันนี้เส้นรวมมิตร เบิ่งพี่น้อง ตอนแรกบ่ทันต้มสีงามงาม ต้มแล้วออกขาวจนแหลนเบิดสุสี แซ่บๆ นำกันเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ กินผู้เดียวเด้อนี่พี่น้อง กินผู้เดียวเด้อนี่เด้อ ซิม ซิม ซิมเพื่อพี่น้องทุกคนเด้อ FC ทุกคนนะคะ นี่ กุ้ง กุ้งสะเดิดน้ำ พี่ใหม่ลวกก่อนเด้อจ้านี่ พี่น้องเด้อ เอา พี่น้อง ใส่กะปินำ มาเด้อ มากินนำพี่ใหม่แซ่บๆ เด้อพี่น้อง แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย